สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมีรถนะครับครอบครัวนะครับหรือรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับ มารีวิวให้ชมกัน ใช่แล้วครับ วันนี้รถเราเป็นตัว Everest นั่นเองนะครับรถวันนี้นะครับที่ก๊อฟจะมารีวิวเนี่ยจะเป็น Everest Sport นะครับ Sport เนี่ยจะมีทั้งตัว Standard แล้วก็ตัวแพ็กเกจนะครับคันที่เรามารีวิวเป็นตัว Sport Pack เนาะอ่าคันที่เรามารีวิวเป็นตัว Sport Pack และคันนี้นะครับเป็นรถสีขาวอีกแล้วนะฮะที่สำคัญใส่ชุดแต่ง AKC ด้วยนะครับ ก็ หลังจากที่ถ่ายเอเวอเรสต์มานะครับช่วงที่เอารถไปเปรียบเทียบกันเนาะวันนั้นไม่มีคันนี้อยู่นะครับก็ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะได้มีโอกาสมา รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ มันอาจจะไม่ได้เทียบกันเหมือนคลิปก่อนนะเพราะวันนี้มีแต่คันนี้โล่งๆเลยนะครับแต่ลูกค้าตอนดูเนี่ยมันจะได้อยู่แบบใกล้ๆกันแล้วเป็นสีโทนเดียวกันนะครับมันจะได้ประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็พาไปรับชมก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับขาย Ford นะฮะอ่าไม่ใช่แบบว่าก๊อฟรีวิวอย่างเดียวให้คำปรึกษาอย่างเดียวขาย Ford นะนะครับวันนี้ต้องมาย้ำกันหน่อยนะฮะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับ Next Gen Ford Everest Sport Package B ครับ อ่า Package B นะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นตัว single turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed แรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับก็ ราคารวมแพ็กเกจรวมสีก็ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นสีขาวมุก เนาะก็ขาวมุกกับส้มเนี่ยเป็นสีพิเศษอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นเป็นตัวสีอื่นก็ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับ ก็แต่งสไตล์แพนด้านะครับแน่นอนเนาะสีขาวมุกก็ หรูหราอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเอเวอเรสต์ชอบแต่งก็สไตล์แพนด้าเลยขาวดำนั่นเองนะครับก็มาจากชิ้นแรกเลยครับอะคริลิกครับคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้นะ นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้นะครับก็จะติดตั้งมาเป็นแบบนี้นะครับมีสีเดียวนะครับขนาดเดียวนะครับอ่าก็ทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD นะครับจากกระจังหน้าเดิมเป็นสีดำเงาเนี่ยคันนี้เปลี่ยนนะครับให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับดูเข้มขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะครับแต่ยังทำสีดำเงาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบตัวหนังสือหรือตัวกระจังนะครับตัว รังผึ้งเนี่ยนะครับก็ เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะฮะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับนี่เป็นสีขาวแบบนี้นะฮะนี่ เรามาดูกันที่ตัวรถกันบ้างนะครับไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี รถนะครับของ Ford เนี่ยนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับทุกรุ่นเนาะคันนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับก็จะมีเรื่องของเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะหรือตัว auto high beam นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้ามานะฮะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับเป็นตัว standard อยู่แล้วนะฮะอ่าไฟตัดหมอกครับอ่ามาดูที่ไฟตัดหมอกก่อนไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็น แอล อี ดี รถรุ่นนี้จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับก็คือเอเวอเรสต์เนี่ยทุกรุ่นนะครับหรือเราสังเกตได้ง่ายนะรถทุกรุ่นที่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกหมุนขวาไฟตัดหมอกขวาติดหมุนซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนนะครับให้มันดีมากยิ่งขึ้นเราจะได้เห็นเส้นถนนนะเห็นขอบถนนนะครับพวกนี้ทำงานเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะ มาดูที่ตัวชุดแต่งนะครับเพราะเมื่อกี้พาไปดูไฟตัดหมอกแล้วนะครับเราจะมาดูที่ตัวชุดแต่ง เอ เค ซี กัน นะครับ ตัวชุดแต่ง เอ เค ซี นะครับมันก็จะเป็นมีตัวเรื่องของตัวสเกิร์ต นะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง นะครับก็เรามาดูนะครับคันนี้นะครับ ก็มีการใส่นะครับก็จะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับครอบไฟตัดหมอกเข้าไปนะตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งนะครับอันนี้ก็ทำเป็นสีดำเงานะครับเพราะลูกค้าคุมโทนเลยนะขาวมุกตัดดำเงานะครับก็ขาวตัดดำนั่นเองเนาะสไตล์แพนด้านะครับก็นี่เลย นะครับก็ใส่ชิ้นนี้เข้าไปนะครับให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะ นะฮะนี่มันดูมีมิติดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอ่ะเรามาต่อกันนะครับของ เอ เค ซี เนี่ยเห็นไหมครับตัวงานเนี่ยจะเป็นชิ้นข้างล่างมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับก็ทำเรื่องของการตัดสีมาแล้วนะครับแล้วก็นี่เลยเห็นไหม นี่ตัวเป็นตัวชิ้นงาน นะครับเป็นตัวชิ้นงานแล้วก็มีตัว ปิดนะครับเป็นการปิดเรื่องของห่วงลากคู่หน้านะครับเนี่ยเป็นตัวปิดนะฮะตัวนี้เราก็ทำสีดำเงามานะครับถ้าลูกค้าชอบสีไหนก็แจ้งได้นะครับ ก็ให้ดูนะเห็นไหมครับดูงานด้านล่างนะ วันนี้เราก็มาดู รีวิวรถแล้วก็ดูชุดแต่งด้วยเนาะนะครับ อ่าลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ อ่าเห็นไหม นี่ก็ ชิ้นงานเขาก็ ไม่ได้ครอบยาวขึ้นมาอย่างพวกอย่างนี้นะไม่ได้ครอบเป็นปั๊มเข้าไปใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับเนี่ยเริ่มจากตรงนี้มานะครับเนี่ยเริ่ม แล้วก็เอาชิ้นนี้มาติดเข้าไปนะครับเป็นแยกชิ้นนะครับเป็นแยกชิ้นเนาะ เห็นไหมจะแยกกันเลยนะครับคนละชิ้นกันแล้วก็เอามาประกอบกัน นะฮะ อ่ะเรามาดูที่ตัวรถกันก่อนนะครับเมื่อกี้บอกไว้เรื่องไฟหน้าแล้วไฟตัดหมอกแล้วที่ปัดน้ำฝนแล้วใช่ไหมครับ ตัว แพ็กเกจนะครับก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเห็นไหม นี่มีกล้องด้านหน้าที่กระจกมองข้างสองฝั่งแล้วก็ที่ฝาท้ายนะครับรอบคันสามร้อยหกสิบองศามีระบบ lane keeping สั่นเตือนนะครับเดี๋ยวตั้งเป็นดึงกลับได้ นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับต้องบอกก่อนนะถ้าตัว standard เนี่ยมีจะมีแค่ Cruise Control อย่างเดียวคืออะไรควบคุมความเร็วปกติ ตอนรถคันข้างหน้าเบรกเราต้องเบรกเองแต่ตอนเราซื้อตัวมีแพ็กเกจเนี่ยนะครับมันเป็น Adaptive ก็คือ ถ้ารถคันข้างหน้าเบรกรถเบรกให้อัตโนมัตินะครับของเรา ได้ยันแบบที่เป็น stop and go หรือว่าหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับก็คือมี Adaptive Cruise Control Stop and Go นั่นเอง นะครับระบบนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติแล้วก็ตรวจจับคนเดินนะฮะ ด้านหน้าก็ระบบมาแบบจัดเต็มแล้ว นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ คันนี้นะฮะ เลือกที่จะใส่คิ้วล้อนะครับ เป็นสีดำเงาเพิ่มเข้าไปนะครับให้มันดู มีมิตินะครับแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนพวกล้อแต่งเนี่ยนะฮะก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นมาจากเดิม นะเห็นไหมมีขนาดใหญ่ขึ้นมาจากเดิมนะครับคันนี้ใส่ล้อเดิมนะ เห็นไหมอ่า เดิมไม่มีคิ้วล้อนะครับถ้าต้องการจะใส่อย่างนี้ก็ต้องแจ้ง นะนี่ก็สวยงามนะครับใส่กับล้อแต่งก็ได้ล้อเดิมก็ได้นะครับหรือท่านใดไม่ชอบแบบเฮ้ยก็พี่ว่ามันใหญ่ไปอ่ะนะครับก็เป็นตัวพื้นฐานของเขาได้นะฮะอ่ะมาที่ตัวล้อนะครับล้อนะครับก็ อันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับแม็กเดิมยางเดิมนะฮะแม็กเดิมก็เป็นขนาดยี่สิบนิ้วสีดำเงาจับคู่กับยาง Wrangler นะครับก็เป็นกู๊ดเยียร์นะสอง ห้า ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ วิ่ง รีดน้ำได้ดีวิ่งเงียบวิ่งบนถนนดำได้ดีเลยนะครับแต่ท่านใดต้องการจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรยังไงสามารถแจ้งได้นะฮะอ่ะ กระเถิบมาที่แก้ม นะครับที่แก้ม นะครับตัวนี้ก็เป็นดำเงาเนาะ เทอร์โบก็สัญลักษณ์ของเกียร์หก speed แล้วอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน กระจกตัวครอบนี่ก็เป็นสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับตอนเราปลดล็อกหรือเปิดประตูเนี่ยตัวนี้มันจะทำให้เรามองเห็นก่อนที่เราจะก้าวขึ้นรถนะ นะครับ อ่ะราวหลังคาเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับตัวเทน กับสปอร์ตเป็นดำไทเทเนียมเป็นเงินนะครับ Wildtrak ก็เป็นอีกทรงหนึ่งเนาะนะครับแล้วคันนี้ wrap นะครับหลังคาเป็นดำเงา นะครับนี่นะเป็นครึ่งคันนะครับเป็น two-tone เนาะ นะครับ สวยงามเลยนะฮะ อ่า เห็นไหม อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะอ่าก็ต้องแจ้งก่อนนะครับตอนนี้รถยังไม่ได้ล้างนะนะครับก็มารีวิวก่อนเพราะเดี๋ยวก็ไปส่งรถเนาะ ก็ กันสาดคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับแล้วก็ความเข้มของฟิล์มเนี่ยฟิล์มเราแถมเป็นเซรามิกอยู่แล้วนะครับก็ความเข้มเราก็เลือกได้นะฮะแล้วก็ตัวมือเปิดเป็นสีดำเงานะครับสปอร์ตเนี่ยทุกอย่างจะติดเป็นดำเงาอยู่แล้วนะครับที่มากับตัวรถเนาะ ก็มีระบบ smart key touch ล็อกรถได้กำมือปลดล็อกรถได้นะครับแล้วก็ ระบบด้านข้างนะครับกับตัวรถก็จะมี blind spot นะครับเตือนจุดอับจุดบอดเนาะ มี อะคริลิกนะครับคำว่าสปอร์ตนะฮะแล้วก็ เอ เค ซี นะครับก็จะมีเรื่องของตัวสเกิร์ตข้างนะครับเห็นไหมนี่ชิ้นนี้ นะครับมีชิ้นนี้ขึ้นมานะครับเป็นสเกิร์ตข้าง อ่าแล้วตัวสเกิร์ตข้างเนี่ยเราสังเกตนะไม่ได้เป็นแค่สีขาวตรงนี้ใช่ปะตรงนี้เขาก็จะเป็นสีดำเงาอย่างนี้ เห็นไหม ตีไปเลยนะครับนี่ ก็สวยงามอ่ะเดี๋ยวก็ให้ดูด้านข้างนะครับในมุมมุมกว้างหน่อยเนาะ นะครับ นี่ นะครับ ก็อันนี้ก็เอามาให้ดูกัน ช่วงล่างนะครับช่วงล่างหลังนะครับก็เป็นวัดลิงก์อยู่แล้วนะครับเอเวอเรสต์เนาะระบบเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับเอเวอเรสต์เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับอันนี้ก็เป็นสปอยเลอร์เดิมนะครับแต่ว่า wrap นะครับเป็นสีดำเงาเนาะ ด้านหลังนะครับด้านฝาท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีน้ำล้างกระจกมีตัวปัดกระจกมีไล่ฝ้านะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับเปิดที่ตรงนี้ได้ เห็นไหมทัดเปิดตรงนี้ได้นะครับเปิดที่รีโมทได้ นะครับสอดเท้าเปิดได้เปิดจากในรถได้นะฮะ พยางนะครับ ก็เรียก ห้าดี อ่ะก็ไม่รู้ว่าบางคนก็เรียก หกดี เนาะนะครับอ่ะก็เนี่ยแหละครับเรามีพยางให้เต็มเต็มเขาเรียกอะไรครับเต็มชุดอ่ะเนี่ย นะครับ ทุกจุดเนาะนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับสำหรับตัว Everest Sport เนี่ยนะครับเบาะที่สามเนี่ยครับเป็นแมนนวลนะก็คือเราจะเปิดตัวนี้ นะครับเราเปิดตัวนี้เห็นไหมแล้วเราก็พับกดลงไปนะครับก็จะเรียบลงไปแล้วก็นี่เห็นไหม ซ่อนแอบไว้อย่างนี้ด้วยนะแล้วตอนถ้าเกิดเราพับนะครับอ่ะเดี๋ยวก๊อฟลองให้ดูนะสาธิต ปึ๊บเรายกอย่างนี้ปุ๊บตอนลงไปใช่ไหมอ่ะหมุนลงไปอย่างนี้ตอนเราจะใช้ เราก็เชือกนะครับแล้วเราก็ดึงกลับขึ้นมานะครับให้อยู่ในล็อกแบบนี้นะครับนี่ ก็สะดวกสบายครับพับเรียบเนาะ มีสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ตัวนี้นะครับอยู่ข้างหลัง พวกนี้กันหนีบ นะครับเห็นไหมกันหนีบโดนปุ๊บก็ดีดขึ้นแล้ว นะครับกันหนีบ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature นะอ่าแล้วก็คำว่า Everest นะครับคำว่า Everest จะเป็นสีเทา นะฮะมีคำว่า Sport นะ กล้องนะครับ มีไฟตัดหมอกหลังนะครับมีไฟตัดหมอกหลังเห็นไหมมีเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยระบบเบรกนะครับอ่าอัจฉริยะนะก็ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับตอนถอยหลังออกจากที่เราไปแวะปั๊มเนี่ยตอนเราถอยหลังออกเนี่ยตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับอ่าสเกิร์ตหลังนะครับของ เอ เค ซี ก็เนี่ยครับเขาก็จะลากมาเนาะเป็นแนวนอนนะครับแล้วก็ เว้าหลบมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ทำเป็นสีดำ นะครับ เห็นไหม แล้วก็ ตัวชายหลังนะครับคันนี้ทำเป็นดำนะตรงท่อโดยปกติเนี่ยตรงท่อเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะครับคันนี้ทำคุมดำทั้งหมดนะเนี่ยอย่างเงี้ย ทำเป็นคุมดำทั้งหมดนะครับให้ดูนะครับเห็นไหม ล้ออะไหล่นะครับ ก็สวยงามเลยนะครับอ่ะ แล้วก็พาไปดู นะครับ ด้านในนะครับก็เป็นหนังนะครับ แถวสองเนี่ยเราเป็นแมนนวลหมดอยู่แล้วนะครับเป็นหกสิบ สี่สิบ หกสิบ สี่สิบก็คือนี่อย่างนี้ เห็นไหมฝั่งนี้เขาจะเรียกหกสิบเพราะมันเป็นคู่ฝั่งนี้จะเรียกสี่สิบนะครับ เอเวอเรสต์เราไม่มีพับร้อยนะแบบพับที่เดียวลงทั้งสามตัวไม่มีนะเป็นหกสิบ สี่สิบนะครับ อ่าเป็นหกสิบ สี่สิบสีด้านในเนี่ยเป็น two-tone นะครับเราก็จะมีตัวโหน นะจะมีตัวโหนนี่เห็นไหมอ่าจะไม่มี ไม่มี moonroof รถที่ไม่มี moonroof จะมีตัวโหน นะครับแต่รถนะครับที่มี moonroof นะครับ จะไม่มีที่โหนนะครับนั่นก็เท่ากับพวกที่มี moonroof ไทเทเนียมขึ้นไปเนี่ยไม่มีตัวโหนนะแต่ตัว สปอร์ตตัวเทนเนี่ยมีตัวโหนนะนะครับแล้วก็มีที่จับโหนขึ้นนะครับเสา B ทั้งสองฝั่งเสา A ทั้งสองฝั่งนะครับ แอร์หลังนะครับปรับพัดลมได้ที่ข้างหลังมี ยู เอส บี Type A Type C นะครับมี ยู เอส บี Type A Type C นะบางคนบอกว่าสองร้อยสามสิบโวลต์ไม่มีหรอกก๊อฟสองร้อยสามสิบโวลต์จะสตาร์ทด้วยที่ตัวไทเทเนียม นะครับสตาร์ทที่ตัวไทเทเนียม นี่ครับ scuff plate แท้นะครับเอเวอเรสต์ เป็นหนังหมดนะเนี่ยครับหนังหนังหนัง ไม่มีไฟ ambient นะครับแจ้งเลยไม่มีไฟ ambient เติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้นะครับเติมดีเซลนะครับตอนเติมดับเครื่องชุดควบคุมกระจกมือเปิด เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแปดทิศนี่เบาะ สวยๆนะครับ พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะ push start นะครับมีที่วางแก้วสองฝั่ง เปิดฝาท้ายนะครับที่เขาบอกเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับหรี่แสงหน้าจอจอกลางและจอหลังพวงมาลัยเนาะปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์นี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนเหมือนที่บอกเป็นออโต้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะเก๊เป็นเก๊สองชั้นเห็นไหมเก๊เป็นเก๊สองชั้นนะครับจอแปดนิ้ว นะครับ จอกลางจากตัว standard เนี่ยเป็นสิบนิ้วนะครับตอนมีแพ็กเกจก็จะเป็นสิบสองนิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้ นะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้สตาร์ทรถดับรถปลดล็อกรถล็อกรถเปิดแต่หาตำแหน่งรถดูน้ำมันเครื่องดูกิโลดูน้ำมันคงเหลือนัดเข้าศูนย์ทำได้หมดเลยนะครับอยู่ในแอปนั้น นะแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ สั่งโทรออก สั่ง เอฟ เอ็ม สั่งเรื่องของปรับอุณหภูมิแอร์ รองรับระบบโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งนะก็ก็ชินปากเหลือเกินนะครับกัน หนึ่งหกหกเก้า จริงๆก็พูดง่ายๆครับ โทรฉุกเฉินตอนเราเกิดอุบัติเหตุ นะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับ ด้านหน้ามี Wireless Charge มี ยู เอส บี Type A Type C นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเล่น manual ได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่ ด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดนะครับสำหรับตัวนี้นะ มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดเนาะ ก็อาจจะเปิดไฟแล้ว พาไปดูพระเอกรอบคันอีกหนึ่งรอบนะฮะ รถคันนี้นะครับ เอ บี เอส อี บี ดี พวกนี้มีหมดอยู่แล้วนะ นะครับ บางคนบอกว่ามันไม่ค่อยพูดกันมีเปล่ามันมันเป็นพื้นฐานนะครับนี่เห็นปะ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี Signature นะ เปิด สวยงามนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รูปแบบการตกแต่งนะครับ ก็แต่งได้กับตัว Everest ทั้งหมดนะครับ ตัวเทนก็แต่งได้นะฮะก็ สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรครับ เอาไปตกแต่งได้นะฮะก็ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ